สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยมาไกด์รายดวงชะตานะครับของชาวราศีกันย์หรือชาวลัคนาราศีกันย์ดีนะครับ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดสำหรับชาวราศีกันย์คือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน ในวันที่ 5 นะครับดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักร วันที่ 14 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันย์ตรงนี้ได้ตำแหน่งที่เป็นนิจ วันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี วันที่ 23 ดาวพุธย้ายเข้าราศีกันย์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นเดียวกัน ซึ่งเรามาดูว่าดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับในเดือนนี้มีอยู่ 3 ดวงด้วยกัน ก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวเสาร์ส่วนดาวที่โทษเป็นนิจก็คือดาวศุกร์และดาวราหูเจ้าเดิมเจ้าเก่า นะครับซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ ในเดือนนี้จะส่งผลต่อชาวราศีกันย์ยังไงนั้น เรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนะครับดวงการเงิน ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนี่นะครับเข้าสู่ภพวินาศ ในราศีสิงห์ส่งผลให้การเงินของชาวราศีกันย์ ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาแล้ว นะครับจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมการเงินติดขัดการเงินมีปัญหาการเงินไม่คล่องตัว จะหยิบจะจับอะไรขึ้นมาทำเนี่ยนะครับก็ต้องออกแรงลงทุน ออกแรงเยอะพอสมควรนะครับ รายได้ก็ไม่สมดุลกับรายจ่ายที่เข้ามานะทำให้บางคนบางท่านเกิดมีหนี้สินตามมา และหลังจากวันที่ 14 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันย์สถิตกลุ่มลัคนามีตำแหน่งสัมพันธ์ที่ดีกับดาวพุธซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุด ซึ่งก็ต้องบอกว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกัน ตรงนี้จะส่งผลให้การเงินมีความโดดเด่นนะหลังจากที่มีปัญหามีอะไรมานี่นะครับมีอุปสรรคมาการเงินไม่คล่องตัวมานี่นะครับชาวราศีกันย์ก็จะดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี นะครับการเงินเริ่มมีความคล่องตัวขึ้นเรื่อยๆมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจะคิดจะทำอะไรจะหยิบจะจับอะไรขึ้นมาตอนนี้นะครับสามารถที่จะแปรเปลี่ยนให้เป็นรายได้หมดแปรเปลี่ยนให้เป็นทรัพย์สินได้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับการลงทุนการค้าขายที่ ใช้การพูดคุยการเจรจาการติดต่อประสานงานนี่นะครับจะทำให้ชาวราศีกันย์มีรายได้มากยิ่งขึ้น ถือว่าการเงินและโชคลาภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับโดยเฉพาะหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไป นะสำหรับชาวราศีกันย์นะครับดวงการเงินและโชคลาภก็จะประมาณนี้ต่อมาในด้านที่2ด้านที่2เนี่ยนะครับเป็นดวงในด้านของการงาน ดวงการงานของชาวราศีกันย์นะครับ ในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 22 สิงหาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพวินาศ คือโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตานี่นะครับและเล็งดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนอริด้วย ตรงนี้จะส่งผลให้การงานของชาวราศีกันในช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีปัญหาพอสมควร มีเรื่องมีอุปสรรคที่ท่านจะต้องเข้าไปแก้ไขมากมาย นะครับหรือปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ได้มาจากใครหรอกมาจากเจ้านาย จากบุคคลอื่นหรือจากเพื่อนร่วมงานของท่าน นะครับคำพูดคำจาการพูดคุยการเจรจาช่วงนี้ชาวราศีกันต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง นะครับการทำงานควรจะอยู่แบบเงียบๆนะครับหรือทำก็ทำแบบเงียบๆนะไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องออกหน้าออกตาอะไรเลยชาวราศีกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาตามมานะถ้าท่านออกหน้าออกตามากเกินไป นะครับอยู่เงียบๆเด่นเกินไปมันจะเป็นภัยมีโอกาสนะครับได้ย้ายงานได้เปลี่ยนงาน นะครับสำหรับชาวราศีกันและในช่วงหลังวันที่23สิงหาคมเป็นต้นไปดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนประจำตัวโคจรสถิตกุมลัคนา ในตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดตรงนี้จะส่งผลให้การงานที่มีปัญหาการงานที่ติดขัดก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันกับการเงินนะครับที่ในช่วงหลังกลางเดือนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมีความโดดเด่นมีความชัดเจนนะการงานมีความโดดเด่นการงานมีความชัดเจนขึ้น ชาวราศีกันในช่วงนี้ท่านจะออกหน้าออกตาทำงาน โดยการ มีการสร้างภาพมีการโพสต์ภาพมีการ อะไรก็แล้วแต่ทำให้คนรู้นะครับ ก็จะไม่มีใครมาติฉินนินทามีแต่คนจะยกย่องนับถือมีแต่คนจะเชิดชูท่าน นะครับในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านทำ นะครับในสิ่งที่ท่านลงทุนหรือทำมาค้าขายก็จะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับอันนี้ในเรื่องของการงานก็จะประมาณนี้ต่อมาด้านสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีกัน ดาวเจ้าเรือนความรักและดาวเจ้าเรือนพันธุคือดาวพฤหัสบดีจรทับภพอริในราศีกุมก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันคนที่มีครอบครัวมีคนรักมีคู่ครองแล้วอาจจะมีปัญหามีปากเสียงนะครับต่อกันได้ แต่ก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเนี่ยนะครับสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ส่วนคนโสดในช่วงนี้จิตใจจดจ่ออยู่กับการหาเงินอยู่กับการหารายได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของการทำงานการประกอบอาชีพ นะครับเป็นหลักเลย จึงไม่ได้นึกถึงในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักมากนักเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวล คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปของชาวราศีกันตลอดเดือนสิงหาคม 2564 นะครับไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภดวงในเรื่องของการงานดวงในเรื่องของความรักก็จะประมาณนี้ นะครับย้ำว่าเป็นการดูดวงพยากรณ์ทำนายดวงชะตาโดยภาพรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขึ้นกับอยู่กับบุญที่ทำกรรมที่ก่อบุญวาสนาที่สะสมมาของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับที่ไม่เหมือนกันจะส่งผลมากน้อยจะส่งผลในช่วงไหน นะครับตรงนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ชาวราศีกันทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจะคิดจะทำสิ่งใด ก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาผ่านพ้นช่วงวิกฤตโรคระบาดนี้ไปได้ด้วยดี ขอบคุณและสวัสดีครับ